สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทางช่องสายฝนวัดป่าเจียงทุกท่านนะคะ วันนี้บรรยากาศยามเที่ยงๆนะคะ ของเด็กน้อยทั้งสองเชือกนะคะ วันนี้ควาญต้นมาหยอกนะคะ ไพรวัลย์มีความสุขมากเวลาเห็นควาญต้นมานะคะ เพราะว่าจะมีเพื่อนหยอกนะคะ ดูดูดูทำ สายฝนนิ่งมากนะคะ แต่ผิดกับพี่ชาย ดูนะคะ จะหยอกพ่อควานนะคะ หาเพื่อนนะคะ หาเพื่อน วันนี้ควานน้อยของเราก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ เพราะว่าเป็นไข้เพิ่งกลับมาจากหาคุณหมอนะคะ ก็มาให้หญ้าเด็กๆต่อเลย ดูดูดูก็ทำ <laughs> กอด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  แง่ขี้อ้อนไม่เบานะเราน่ะ <laughs> ระวังลุกนะ ลุกนี่ตีลังกาหงายเงิบนะ จะบอกไอ้ยา <laughs> มีการนอนอ้อนให้ทับอีกนะคะ ดู ดูนะคะ รถถังขี้อ้อนของเรานะคะ ติดเชื้อจากสายฝนแล้วนะคะ อยู่ด้วยกัน ซึมซับความน่ารักของสายฝนซะแล้ว เจ้ารถถังของเรา อยากให้ยองนะคะ <laughs> อยากให้กล่อมนอนเหมือนกันนะคะนี่ <laughs> แต่ว่าใครกล่อมนอนไม่แบบไม่ระวังตัวนี่ก็โดนรถถังทับแบนแน่ๆนะคะ ดูนะคะ บั้นท้ายหนาๆนะคะ ความน่ารักที่ไม่เหมือนใคร สายฝนจ๋าวันนี้หนูไม่ได้ไปทำงานนะคะ วันหยุดพ่อควานพาหยุดนะคะ เพราะว่าควานน้อยของเราไม่สบายเนาะเป็นไข้นะคะ เมื่อวานไม่ได้นอนทั้งคืนนะคะ ก็เลยต้องพาไปหาคุณหมอสายฝนก็เลยได้พักผ่อนอยู่บ้านด้วย จะได้อยู่เป็นเพื่อนพี่รถถังนะคะหยอกนี่ไม่ได้หยอกธรรมดานะหยอกแบบสายห้าวโอ้ยดูดูทิ้งตัวนอนแบบ นี่แน่
ยังมาตดใส่อีกเนี่ย
ใครตด
ไพรวัลย์
ผมไม่ได้ดื้อครับ ผมเป็นเด็กดีแล้ว
ระวังตลอดเราเล่น <laughs> เล่นรุนแรง
เล่นแรงไง เวลาโบกก็โบกแรง เวลาจะหยอกควานก็หยอกแรง ไม่ได้หยอกเบาๆ ไม่ได้ไซไม่ได้ไซหวานหวานนะคะดูดูสายฝนจะเอาด้วย สายฝนจะเอาด้วย ข้างซ้ายสายฝนข้างขวาไพรวัลย์นะคะโดนลุม มีความสุขใหญ่เลยนะคะ รถถังของเรา
รู้เองจะทำอะไร
ก็ วันนี้นะคะก็ว่าจะไปสั่ง สันไทยใช่ไหม
สั่งยังไม่ได้ยังไม่รู้ขนาดต้องรอช่างเขาวัดดูให้ก่อน
ต้องรอช่างวัดขนาดนะคะพอดีว่า
เอาออกไปอีกผมจะยื่นออกไปข้างหน้าชนกัน
มี FC ใจดีจากกรุงเทพนะคะ
จะชนกันเลย
สนับสนุนนะคะ เปลี่ยนหลังคาสันไทยให้สายฝนนะคะ โรงเก่าสายฝนเป็นสังกะสีนะคะ ก็เลย FC จะเปลี่ยนให้เป็นสันไทยนะคะ ก็ต้องขอบคุณ FC ใจดีมากๆนะคะ ที่รักและเอ็นดูนะคะ ด้วยความห่วงใยนะคะ เห็นรู ของสังกะสีนะคะ มันผุนะคะ เป็นรูๆนะคะ เพราะว่าเป็นสังกะสีเก่านะคะ ก็ โรงช้างนี่ก็โรงช้างเก่าตั้งนานแล้วนะคะ ก็ FC ได้เห็นในคลิปก็เลย ช่วยนะคะ สนับสนุนเปลี่ยนหลังคาให้ บ้านของสายฝนนะคะ วันนี้แม่ทองใบไปทำงานที่วัดป่าเจียงนะคะ ไปรับนักท่องเที่ยวเนาะ
เย็บเลยสายฝนนี่เย็บตรงนี้เลยฝน
ก็
นี่เย็บเลยเนี่ย
ขอขอบคุณ FC ใจดีทุกๆท่านนะคะ ที่ ได้ช่วยเหลือ ครอบครัวช้างของเรามานะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดเราก็จะแจ้งลงในคลิปอัปเดตลงคลิปให้ทราบเรื่อยๆนะคะ <laughs> ดู เจ้ารถถังของเรา ส่วน มุ้ง ของโรงช้างข้างหน้านี้นะคะ ก็ยังขาดอีกจำนวนหนึ่งนะคะ ยอดก็ได้ 7,000 กว่าคะแนนแล้วนะคะ ก็ยังขาด ประมาณ 7,000 บอก นะพี่ต้น ก็ยังขาดประมาณ 7,000 คะแนนนะคะ
7-8 พันเลยนะ
ก็เราก็ ประมาณนั้นนะคะ เพราะยังต้องซื้อเหล็ก แล้วก็สันไทยอีกนะคะ มุ้งข้างหน้า3เสานะคะ ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านที่มีส่วนร่วม ช่วยสนับสนุน โครงการต่อเติมโรงช้างของสายฝนมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านจริงๆนะคะ เราก็จะตอบแทนท่านนะคะ ด้วยการทำคลิปน่ารักน่ารักของเด็กๆทั้งสองเชือกให้ท่านได้ชม ไปเรื่อยๆนะคะ นั่นนะคะ สายฝนกับ พี่ติวเตอร์นะคะ พี่ติวเตอร์ไม่สบายนะคะ เป็นไข้ นี่ก็จะหยอกควาญต้นอย่างเดียวเลยนะคะ
ดึง
ไม่สนใจอะไรจะเล่นอย่างเดียวเลย สายฝนก็ไม่สนใจพี่อะไม่เล่นกับพี่ละ สงสัยเพิ่งตื่นหรือเปล่านะคะ สลึมสลือสายฝน รถถังนี่นอนบ้างหรือยังเนี่ย น่าจะยังไม่ได้นอน
หาแต่เพื่อนเล่น หาแต่เพื่อนเล่น หาแต่เพื่อนเล่นไง
ดู
หาแต่เพื่อนเล่นอย่างเงี้ย
อาปาก ดูทำ แต่ละท่า
โบกปั๊บหนึ่งสอง
ตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลัก
ตั้งหลักตั้งหลัก
ตั้งหลักหนึ่งสอง ฮึม <laughs> เขารู้ทันกันหมดแล้ว มาสไตล์นี้นะไพรวัลย์
ทึม
ถ้าถอยนี่ ถอยไปตั้งหลัก
ขยับไปยาวเลย
อยากให้ขึ้นขี่อะดิ ขี้ออนไม่เบานะเรานี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เจ้าหนุ่มรถถังของเรานะคะ ถ้าจะหยอกไพรวัลย์ต้องไหวพริบดีนะคะ ไม่งั้นเสียเชิง
เข้าใจแล้วเข้าใจลูกแล้ว
ไพรวัลย์แน่ๆนะคะ ต้องดูโซ่ดู
ระแวงแต่มือระแวงจะดึง
เชือกดีๆนะคะเพราะว่าเขา แรงเยอะนะคะ ก็ กลัวหลุดได้นะคะ คุณแม่ก็ขี้หวงด้วยลูกชายสุดหล่อ
โอ้หลับแล้ว โอ้หลับแล้ว
ดูดูดูหลับอะไรอ่ะ เสียงดังปุ๊กเลย ล้มตัวอย่างแรง สายอ้อนสายอ้อน ชอบนะคะ ชอบมาก
นี่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวกินอย่างเดียวเลยนะ กินอย่างเดียวเลยนะ
อันนี้ไม่สนใจโลกแล้วค่ะ กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียวเลยนะ กินอย่างเดียวเลยนะ
สาวน้อย ผมตั้งของเราดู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 งวงเขาละดูงวงสังเกตงวงไพวันนะคะ
โอ้ยอะไรเดี๋ยวมือนะ ดึงดึงดึงดูดูดู หาแต่เพื่อนเล่นเล่นเล่นแรงเกินอีกเนาะ
ต้องการให้ควานต้นมาเล่นด้วยนะคะ <laughs> ตะวันบอกว่ามาเล่นกับผมหน่อยครับ ผมบ้าพลัง ผมจะถ่ายทอดพลังให้ดู
ดู
<laughs> ตาขาว
ไง ที่ดื้อ ไง ที่ดื้อไง
แม่ๆก็กินอย่างเดียวนะคะ
มาดึงกันมาใครดึงกัน
ความไม่อยู่นิ่ง
ดึงอ่ะดึงอ่ะสู้ไม่ได้แล้วสู้ไม่ได้
ชักเขยอชักเขยอ
รู้ทันมาแล้วไขวันเอ้ยไม่ได้คิดเอ้ย ไม่ได้เอ็มเลยเอ้ยนั่งนอนลงเลยนอนลงครับ เมื่อเช้านะเขาร้องโอ้ สายฝนเขาร้องเอ้ยเขาดีใจ
ดูดูดูสายฝนเขาถอยตูดมาแล้วเพราะ
เอาเลยสายฝน คิดยังไง คิดยังไง
ที่สองเชือก หันตูดใส่กัน
สูงเท่ากันไปเลยนี่
สายฝนสูง แต่ไพรวัลย์จะหนากว่า สายฝนจะบางกว่า ก็ผู้หญิงเนาะ สายฝนเหยียบเลยสายฝนเหยียบ เหยียบเลย เหยียบเลยนี่แน่ นี่แน่มีจะเตะพี่ด้วย นี่แน่ สายฝนของเราก็ไม่เบานะคะ เห็นนิ่งๆแบบนี้นะคะ เล่นที่เผลอเหมือนกันนะคะนี่ ไม่เบานะคะ รถถังของเรา ต้องการ หลบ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 รถถังเลย มานี่เร็ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องสายฝนวัดป่าเจียงด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า